ได้เวลาเอ่อคลายเครียดนะครับผม มันเครียดจากอากาศนะครับ อากาศร้อน ก็คลิปนี้ขอ เอ่อ กล่าวถึงเอ่อ ท่านอาจารย์แดงกีตาร์นะครับ กีตาร์ไฟด้วย ภาษาอังกฤษแหละแต่ผมก็อย่างน้อยๆก็มันมีเสียงใช่ไหม เต็ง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 แกน่าจะสอนดนตรีให้คนฝรั่งนะครับ บังเอิญผมก็พอได้อยู่ลูกครึ่งนะครับ ได้ภาษาอังกฤษนิดหน่อยนะครับ yes no okay เอ่อ again please ขอใหม่นะ คลิปนี้พูดถึงอาจารย์แดงอาจารย์สุดนะ อาจารย์สุดก็เล่นกีตาร์โปร่ง อาจารย์อาจารย์แดงเล่นกีตาร์อาจารย์แดงเล่นกีตาร์ไฟฟ้าอาจารย์สุดเล่นกีตาร์โปร่ง จัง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 เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ ดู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  และฝันละเมอภาพเธอมันร้อนทุกทีดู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  ลงที่ไรอยากนอนไม่ยอมตื่นดีดีดี อาจจะเมาค้างนอนไม่ยอมตื่น <coughs> ทีนี้ เอ่อมาพูดถึงการไอ้ ดับ ดับ สัญญาเวทนา สังขารเนี่ย จริงมันดับในขณะหลับตาด้วยนะคือแบบว่า ฟังกีตาร์อาจารย์แดงเพลินๆเนี่ยมันไม่รู้มันเกิดมาได้ยังไงก็ไม่รู้ เอ๊ะจริงๆผมจะหลับแล้วจะนอนนอน ตอนนี้มัน เที่ยงสิบห้านาทีนะผมทำงานอีกทีบ่ายโมง บ่ายโมงครึ่งครับพักสองชั่วโมง ก็เลยมีเวลาไอ้นี่มันเกิดจากไอ้นี่แหละ แต่คาราบาวแดงผสมกับไอ้หม่อนไม้ฟ้านะครับ ก็เลยทำ ไปเรื่อยๆนะครับดูเล่นๆแต่ผมจริงจังนะ เพราะว่าผมก็เสียตังค์เหมือนกันนะเน็ตนะ ทีนี้ ทิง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 อาจารย์สุดเขาเล่นไอ้ เพลงเสกผมก็ น่าจะเกิดพร้อมๆกับเสกนั่นแหละ ติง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  ทีนี้ มันดับยังไงดับดับเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหลับตาฟังอ่ะดับแล้วดับวิญญาณทางตาแล้วแต่หูได้ยิน เอ๊ะแต่กับตัว ไอตัวสมุทัย สมุทัยไม่ใช่ตัวเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยมันไม่ปรุง คือมันปรุงแบบ มันปรุงแบบที่พี่ไอจิรายุทธบอกอ่ะมันปรุงแบบเพลงอ่ะ ผู้ ละลายเงาผู้ ความเงียบที่งดงามเนี่ยนะ มันปรุงแบบ สุขอ่ะ เราก็ไม่จำเป็นต้องปรุงให้มันทุกข์ใช่ไหมถึงจะเห็นธรรม ปรุงให้มันสุขด้วยการฟังเพลงผ่อนคลายหลับก็ใช่ตื่นก็ใช่ ติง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 น่าจะ แต่ผมก็เคยจะซื้อแล้วแหละกีตาร์นะผม เคยไปหัดอยู่กับเพื่อนตอนสมัย มัธยม ไปหัดอยู่ประมาณทักได้ประมาณทักคอร์ด D minor หรืออะไรนี่แหละกำลังจะตีเป็นแล้วแหละ แต่นี่เพื่อนเขาเสียชีวิตก่อน ไปหัดอยู่กับเขาสามวันเพื่อนก็เสียชีวิตแต่ไม่ได้เสียชีวิตเพราะหัดกีตาร์ให้ผมหรอก เสียชีวิตเพราะว่าเขาไปไปทำงานหนักตอนนั้นเขาอายุสิบกว่าเอง แต่เขาตัวใหญ่ไงเขาไปแบก แบกเสาบ้านอ่ะเขาไปรื้อบ้านแม่แม่เขา พ่อเขากับพ่อผมเนี่ยพ่อเขาไปญี่ปุ่นแต่พ่อผมไปซาอุ คือเขาเป็นคนรวยพ่อเขาไปไม่ได้ไป สิบสี่ปีเหมือนพ่อผมไปแบบสามสิบสี่สิบปีเลย กลับมาทีแทบจะพูดภาษาไทยไม่ได้ ทีนี้เขาไปซื้อบ้านเก่ามาแล้วเขาไปแบกเสาไง เพราะเขาคิดว่าเขาตัวใหญ่แล้วเขาแบก แบกน้ำหนักแบบเยอะๆแล้วทีนี้เขาแบบกากเลือด ช้ำในตาย ผมก็บอกเฮ้ยมันชื่อสมเกียรติละครพลบอก มึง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 เล่นให้กูฟังหน่อยดิวะเพื่อนมันก็ไม่อยากเล่นหรอกมันไม่สบายนะแต่เราไม่รู้ไงว่ามัน มันจะตาย อย่างไปเล่นด้วยกันสองสามวันวันอีกสองสามวันต่อมาตาย ก็ยังเนี่ยจำได้เหตุการณ์เนี่ย ทีนี้สาระก็จะอยู่แค่ตรงนี้แหละว่าเออ พระพุทธเจ้าที่เราไปไอ ไปไหว้รอยพระพุทธบาทอะ ที่เห็นไอ้ รอย รอยพระบาทของพระพุทธเจ้าสี่พระองค์อะ ที่มันยุบไปในดินอะเฮ้ยยุบไปในหินใช่ไหม ไม่ใช่ปาฏิหาริย์นะอันนั้นนะ คือว่าพระองค์นะแบก แบกพวกเรานี่แหละแบกความหลงพวกเรานี่แหละ แบกเยอะแบกทั้งโลกอะแบบว่าหลงทั้งโลก แบกจนแบบว่า ขนาด ไอ้หินเนี่ยแบบแข็งๆยังยุบลงไปนะ <laughs> แค่นี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวมันจะไปภาษาอีสานมันจะแค่แรดแบบพี่ประยูรว่า